รถไฟสายสีชมพูนะคะ ตรงนี้เป็นสถานี โรงพยาบาลสินแพทย์ ตอนนี้ ถนนรามอินทรามุ่งหน้าบางกะปิ มุ่งหน้าหลักสี่เลี้ยวซ้ายบางกะปิตรงไปหลักสี่นะคะ ช่วง5 โมงเย็นการจราจรก็จะ หนาแน่นเป็นพิเศษ นี้เราจะขับรถข้ามสะพาน แยกคูบอนนะคะ ผ่านข้ามแยกคูบอน นี่เป็นความคืบหน้าของรถไฟสายสีชมพูฝั่ง จากมีนบุรีมุ่งหน้าหลักสี่ค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟคูบอนนะคะ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟคูบอนก็จะอยู่ประมาณซอยรามอินทรา 44 ประมาณซอยรามอินทรา 44 นี้นะคะ ต่อไปก็ เป็นสถานี รามอินทรากม.7 ค่ะรามอินทรากม.7 รางก็ค่อนข้าง เสร็จ ประมาณสัก 50% ได้มั้งคะราง ส่วนตัวสถานีก็ 50-60% นะ คาดว่าประมาณนั้นนะคะ สถานีกม.7 ก็จะอยู่ประมาณซอยรามอินทรา 42 นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง รามอินทรากม.6 ค่ะ รามอินทรากม.6 สถานีข้างหน้านี่ก็เป็นสถานีรามอินทรากม.6 นะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็น ซ้ายมือจะไป ขึ้นทางด่วนได้นะคะ ทางด่วนเลียบ รามอินทรา อาจณรงค์ เมฆสวยมากเลยค่ะ ก้อนขาวนวล เป็นทางรถไฟ เชื่อมตัดกับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะคะสะพานข้ามแยก รามอินทราวัชรพลด้วยค่ะ3ระดับเลย สะพานข้ามแยก รามอินทราวัชรพล2เป็นทางด่วนรามอินทราณรงค์3เป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ3ระดับนะคะตรงนี้ จะวุ่นวายหน่อยค่ะตรงนี้จะเรียกแยกซอยวัชรพลนะคะกม.รามอินทรากม.5ค่ะ ตรงรามอินทรากม.5นี่จะไม่มีสถานีรถไฟนะคะ เนื่องจากว่า เป็นทางด่วนตัดผ่านนะคะมีทั้งถนน ข้ามแยก รามอินทราวัชรพล มุ่งหน้าพระราม 9มีทั้งทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ ไปบางนา แล้วก็ รถไฟสายสีชมพูนะคะ ทำให้ไม่มี สถานที่พอที่จะสร้างสถานีรถไฟตรงซอยวัชรพลนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ซอยวัชรพลจะต้อง ลงสถานีกม.6 หรือสถานีกม.4 แล้วก็นั่งรถเข้าซอยวัชรพลกม.5 ต่อมอเตอร์ไซค์นิดหน่อยหรือไม่ก็พอจะเดินก็เดินได้นะคะไม่ไกลแค่ช่วงกิโลเดียวเองนะคะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นสถานีกม.4 นะคะ นู่นค่ะกม.5 ก็จะอยู่ประมาณซอยรามอินทรา32 ถึง 34 นะคะกม.5 ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเลิกงานค่ะ รถก็ค่อนข้างจะ ติดพอสมควร แต่ว่ารถติดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ได้ติดมากเหมือนหน้าฝน ถ้าหน้าฝนรถจะติดจอด ขยับ แทบไม่ได้เลย ต้องนั่งรอยาวๆไปค่ะ นี่ค่ะ สถานีกม.4ก็จะประมาณซอยรามอินทรา 28 นะคะ 28 หรือไม่ก็ 26 นะคะ เป็นซอยไวยราช ซอยไวยราชนี่ก็จะกลับไปเสนาได้ค่ะ เสนาก็คือเกษตรนะคะ ไปได้ค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ